คู่เอกเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับจอมเปิดโอกาสให้ก้องธรณีล้างตาให้หายแคลงใจเลยไฟที่แล้วนะครับสี่ยกเนี่ยในมุมของการต่อรองบนล็อกเอาก้องธรณีต่อประมาณสัก แปดหนึ่ง ครับแต่ว่าดูตามสายตาก็อาวุธเพียวๆก็จอมไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับไฟนี้ครับเอามารีแมตช์กันใหม่ที่ช่องเจ็ดสีซึ่งช่องเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นบ้านของจอมนะครับงานนี้จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือไม่เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวลงรายละเอียดนะครับก็พูดถึงจอมก่อนจอมพรัญชัยครับส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามก็ถือว่าเป็นมวยที่รูปร่างดีครับมวยขวาครบเครื่องเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยถ้าปกติเก็บตัวเนี่ยช่วงก่อนชกเขาน่าจะมาอยู่สิงห์มาวินนะพูดถึงน้ำหนักชกนะครับไฟล่าสุดเขาชกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะส่วนการชกกับก้องธรณีก็ชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะก็ถ้าไล่สามไฟหลังนะครับก็มีชกกับรุ่งแสงตะวันเนี่ยนะครับที่ศึกสิงห์มาวินชกหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็ชกกับก้องธรณีชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ชกกับรุ่งแสงตะวันชกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็ไฟเนี้ยนะครับที่จะถึงจะชกกับก้องธรณีที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกครับก็ถ้าไล่น้ำหนักแล้วก็อยู่ทรงๆเนี้ยนะครับไม่ได้มากไม่ได้หมายนักแล้วก็มาพูดถึงฝั่งของก้องธรณีสสมหมายกันบ้างครับก้องธรณีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับมวยถนัดซ้ายนะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยหมวดดับลำปางครับก็พูดตามตรงก็เป็นมวยฝีมือแล้วครับมวยซ้ายตั้งรับดีครับเน้นเชิงรับเนาะมีหมัดซ้ายแล้วก็อาวุธคล่องแคล่วครับถือว่าเป็นมวยฉลาดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของสไตล์การชกฟอร์มหลังของเขานะครับก็มีชนะประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วแพ้คมปะตักนะครับน้ำหนักชกหลังๆก็อยู่มาหนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกเนี่ยครับพูดถึงเกมการชกเลยแล้วกันนะครับวันที่ยี่สิบที่จะถึงเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมนะครับแต่ว่าราคาจะเปลี่ยนไปนะเอาจริงราคาตอนนี้ก็ตั้งแดงประมาณห้าสี่นะครับจอมต่อห้าสี่แล้วนะปัจจุบันนะแต่ว่าพอขึ้นไปผมว่าก็อาวุธหรือว่ารูปเกมต่างๆคงเป็นหนังม้วนเดิมแต่ว่าราคาก็คงจะไปทางแดงแล้วนะครับส่วนก้องธรณีหากจัดดีขึ้นในไฟนี้ก็ต้องชัดเจนแล้วก็ต้องเก็บเก๋าจริงๆนะครับจอมเองก็ถ้าทำเหมือนเดิมก็อาจจะมีเสียวบ้างนะเพราะว่า ถ้าไม่เร่งเดิมแล้วดักเตะอย่างเงี้ยมีช่วงแรกๆก้องธรณีเขายังมีแรงอยู่นะครับเขาก็ดักได้สวยนะครับถ้าก้องธรณีจะชนะก็ต้องเก็บให้อยู่จริงๆบังให้อยู่ทุกเม็ดนะครับถ้าบังไม่ได้หรือว่าแบบสูสีสูสีเนี่ยยังไงก็ต้องออกจอมนะครับยังไงก็เสร็จจอมเพราะว่าจอมเนี่ยมีพลังเหลือล้นนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กหนุ่มพลังม้าเลยนะครับ แล้วก็หากถามว่าชอบใครนะครับคู่นี้ผมชอบจอมนะครับ คิดว่าราคาห้าสี่ก็ต่อไปก่อนต่อไปก่อนนะครับถ้าราคาข้ามมาออกตัวได้นี่ยิ่งสบายเลยแต่ว่าราคานี้ห้าสี่ก็รีบต่อไปก่อนครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับมีความคิดเห็นอย่างไรมองใครชนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับดูมวยสนุกร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับ